สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับพี่เอก
แล้วก็พี่ฝนเช่นเดิมค่ะ สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับทุกคนด้วยค่ะ วันนี้เราอยู่กันในเกมที่ชื่อว่า
Food Magnet Simulator เปิ้ลน่ะ
Food Magnet Simulator โอ้โห ดูนั่นสิ ข้างหน้านั่นมันแหล่งของอาหารชัดๆเลย
ไปเดินเก็บกันดีกว่า อุ้ยดูดเข้ามาด้วยพี่ฝน
โอ้เฮ้ยมันดูดได้ด้วยเหรอ
ใช้พี่เอกดูดซูชิ ดูดแครอทมาด้วย
โอ้ โหงั้นพี่ฝนขอเดินดูดเลยก็แล้วกัน้นะ
โอ เอ้ย เกมนี้ง่ายดีเนอะ แค่วิ่งไปก็ผ่าน้แล้ว
โอ ดูสิ เราสามารถดูดอาหารมาได้เยอะมากๆเลยอะ
เออ อ๋อ พวกนี้เขาแบบ
โห
พวกที่เต้นๆอยู่เขาให้หมุนไข่ได้ โหแพงอ่ะ
ให้หมุนไข่ได้ด้วยเหรอ
ใช่แล้ว
ว้าว ดูสิอาหารเต็มไปหมดเลย มีทั้งแอปเปิ้ล ซูชิ แครอท
พี่เอกเห็นไอ้นี่เองอะไรนะ เค้กเค้กอะไรเนี่ยใช่ไหม มีเค้กอยู่อะ
ไหน
คัพเค้กว่ะใช่ป่ะสีชมพูเนี่ยเออ
ใช่เป็นคัพเค้กหรือว่าโดนัทนะพี่เอกพี่ฝนไม่มั่นใจ
อันเมื่อกี้อะไรแฮมเบอร์เกอร์เหรอ
เฮ้ยมีแฮมเบอร์เกอร์ด้วยอ่ะดูดิ
เออพี่เอกมอง พี่เอกมองเป็นไอเนี่ยกะหรี่พับ
โหเยอะมาก
<laughs> ไอ้มีสับปะรดด้วยนะตรงกลางอ่ะ
ใช่สับปะรดอุ้ย
โอ
แล้วนั่นอะไรอ่ะพี่เอก
้
ข้างหน้านั้นน่ะ มีแหล่งอาหารใหม่ด้วยล่ะ แต่ว่าตอนนี้เราไม่สามารถเข้าไปได้อ่ะ เพราะว่าเราจะต้องใช้ ห้าพัน เจมเลยเหรอโห
ใช่
อะไรจะเยอะปานนั้น แล้วเราดูด
เดี๋ยว
ดูดอาหารเหล่านี้เสร็จแล้วเราจะต้องไปทำอะไรต่ออ่ะ
ห้าพันเลยเหรอ
ไปขายงั้นเหรอ
เราไปขายตรงไหนได้เนี่ย
อุ้ยตอนนี้เราสามารถแบบเก็บอาหารได้เยอะมากเลย แล้วเราต้องเก็บได้ขนาดเท่าไหร่อ่ะ เราถึงจะเอาไปขายได้เนี่ย
ไม่รู้พี่เอกว่าน่าจะไม่จำกัดนะนี่ sell ตรงนี้พี่เอกขายแล้วได้สองร้อยสิบสามแล้วก็มี shop ด้วยพี่ฝน shop คืออะไรอะ starter range เอ้ยนี่ไงมันจะมี range เป็นระยะเป็นระยะ
เรนคืออะไรอ่ะ
เป็นระยะ เดี๋ยวพี่เอกลองซื้อสามสิบห้า
เฮ้ยขายได้ พอเราเก็บอาหารมาเท่าไหร่เนี่ย เราก็จะสามารถขายได้เท่านั้นน่ะพี่เอก
อ๋อ มันจะขยายเพิ่มขึ้นนี่ไงพี่ฝน
อะไรขยาย
พี่เอกซื้อร้อยสามสิบห้ามา range น่ะเราก็แบบตรงวงวงสีเขียวมันเพิ่มขึ้นแล้วมันก็ดูดอาหารได้มากขึ้นดูดิ ปรืดปรืดปรืดเลยเห็นไหม
สามร้อย
ซื้อสามร้อยเหรอ
อ๋อนี่ไง
คือตอนนี้ไม่เป็นปัญหากับนี่แล้วนะ ไม่เป็นปัญหากับเมาส์เพราะว่า <laughs> เพราะว่าเกมนี้ไม่ต้องใช้เมาส์เลยมั้งเนี่ย แค่หมุนหมุนอย่างเดียวเอง
เดินอย่างเดียวใช่ใช่เดินอย่างเดียว
เออดี
เก็บอาหารได้เยอะเลยอ่ะ โอ้โห เก็บได้เร็วมากพี่เอก
โอ้ยหกร้อยแล้วอะ ขายขายขาย
เออ พี่ฝนสามารถเก็บได้เร็วมาก จะบอกว่าเราจะสามารถเก็บของ
เฮ้ย
เก็บ เก็บเงินตรงนี้นะ เก็บอาหารตรงนี้นะ แล้วก็ไปแลกเงินได้ตามจำนวนที่เราแบบเก็บมา
ใช่
อย่างสมมุติเก็บได้เจ็ดร้อยก็ไปแลกเงินได้เจ็ดร้อยเลยอะ อะไรจะแบบดีปานนั้นเนี่ย
อ๋อ เรามีอัปเกรดโดยใช้เหรียญนี้ด้วยพี่ฝน
พี่ฝนตอนนี้เก็บเงินอย่างเดียว เก็บ เก็บอาหารอย่างเดียวเลย
แรงนี่เอาไว้ทำอะไรอ่ะ
เฮ้ย เพื่อนมีอะไรมา เพื่อนมีไข่เหรอ
เฮ้ย
เพื่อนมีไข่กัน เอานี่น้ำนี่นา
โอ้เขามีไข่กันแล้วเหรอ
โอ้ น้ำตัวสูงมากเลย แสดงว่ากินเยอะนะเนี่ย
เดี๋ยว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  งั้นเราต้องหาสัตว์เลี้ยงมาช่วยเพิ่มประสบการณ์ของเราแล้วตอนนี้
นี่เพื่อนแบบยืนเฉยๆเลยนะเนี่ยไม่ไปไหนเลยอะเพื่อนอะ
เออ
เพื่อนตรงเนี้ยเขายืนเฉยๆเออ
เพราะว่าเขาวงวงเขาต้องใหญ่มากๆใช่ไหมล่ะ
ใช่ยืนเฉยๆแล้วไม่ต้องไปทำอะไรเลยอะ
เออดีเนาะ
ก็แบบ ไม่ต้องไปไหนอะคือยืนเฉยๆแล้วก็อาหารมาเองอะพี่เอกดูดิ
เอ้ยงั้นพี่เอกต้องตั้งชื่อเกมใหม่แล้วแหละว่าเป็นเกมขี้เกียจ simulator
เออยืนเฉยๆเนี่ยพี่ฝนก็ยืนเฉยๆเหมือนกันไม่ต้องไปไหนเลยเนี่ย
เฮ้ยพี่ฝนพี่เอกได้สองพันแล้วพี่เอกจะมาหมุนไข่ตรงนี้หนึ่งอัน
ดูดิ เออพี่ฝนก็จะเอาสองพันเหมือนกัน
You need coin มอมาอ้าวเราก็มีสองพันแล้วทำไมเราไม่ได้อะ
ดูดิ ไม่ต้องไปไหนเลยอะยืนเฉยๆปุ๊บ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 เลยดูดิ
ทำไมเรามีสองพันแล้วยังไม่ได้
เข้าเข้าอย่างเดียวเลย ยืนเฉยๆไม่ต้องวิ่งจ้ะ ดูสิ
สองพันนะ
ของกินเข้าหาชามข้าวเราเองอะดูสิจอร์จ
เอ้าเราก็มีเกินแล้วอ่ะ
อะไรมันจะดีปานนี้
พี่เอกได้ไข่มาแล้วหนึ่งใบ
ได้ไข่มาแล้วเหรอ
สีชมพู แล้วก็ equip เข้าไป
นี่ เท่าไหร่อะไข่ใบเท่าไหร่
สองพัน
สองพันหรอ งั้นพี่ฝนขอซื้อใบหนึ่ง
เอ้า แล้วไข่พี่เอกมันก็ไม่เห็นคูณอะไรเลยอ่ะ
นี่มาแล้ว
แล้วมันเอาไปทำอะไรเนี่ยมันไม่คูณอะไรให้เลย
ใส่มาแล้วไข่ ไหนไข่เนี่ยไข่อยู่ไหน
อ๋อไข่อ๋อเราต้องฟักก่อนพี่ฝน
ใช่ มันต้องฟักก่อนพี่เอก
เราต้องแบบให้ไข่แบบเราต้องเก็บอาหารแล้วไข่มันจะได้ค่าประสบการณ์เนี่ย สองร้อยห้าสิบฟู้ดไง
นี่ไงพี่ฝนก็มีไข่มาแล้วเห็นไหม
อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองเออแปลกดีเนาะระบบเกมสัตว์เลี้ยงที่ต้องมาฟักก่อน
ไข่ยังไม่ฟัก เพราะว่าเราจะต้องเก็บของให้ได้เยอะๆก่อน
โอ้ พอฟักเสร็จแล้วมันจะกลายเป็นตัวอะไรกันนะ
ออกมาเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้ต้องเก็บของให้ได้เยอะๆ เก็บอาหารเยอะๆเลยอ่ะพี่ฝน เพราะว่าเอาไปซื้อไข่หมดแล้ว วงของพี่ฝนยังเล็กอยู่เพราะฉะนั้นต้องวิ่ง
เฮ้ยพี่เอกได้ตัวอะไรมาเนี่ยพี่เอกได้น้องใต้มา
ได้มาแล้วเหรอ ทำไมได้เร็วจังเลยอ่ะ
ไม่รู้อยู่ดีเขาก็ฟักเดี๋ยวไปดูดิ
อ๋อนี่ไงพี่ฝนกำลังขึ้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด
โอ้ย คูณสองเหรียญคูณสองคอย
โอเค สองร้อยห้าสิบฟุต
เฮ้ยงั้นเราต้องแบบมีสัตว์เลี้ยงเยอะๆแล้วพี่ฝนอย่างนี้นะ
นี่ไงพี่ฝนกำลังจะฟักเหมือนกันตอนนี้ หนึ่งร้อย เท่าไหร่ละ หนึ่งร้อย นี่แล้ว โอ้ย สองร้อยกว่าแล้ว จะสองร้อยห้าสิบแล้วแป๊บเดียว
เดี๋ยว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  sell ก่อน sell
เดี๋ยวจะดูซิว่าไข่ของเราเนี่ยมันจะฟักอะไรออกมา ปึ๊บ จะมีน้องอะไรออกมานะ ตื่นเต้นจังเลย มาแล้ว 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 เย้ พี่ฝนได้น้องหมามาพี่เอก โห
จริงอ่ะ
ฟู้ดบวกเพิ่ม สี่สิบห้า สุดยอดเอ้า
ทำไมเยอะแท้
ลุง ลุงมาอีกแล้วเหรอ
ลุงอยู่ไหน
นี่ไง ลุงอยู่นี่ไง เรื่องของของกินน่ะลุงไม่พลาดอยู่แล้วล่ะ
ลุงลุงมาเกือบทุกคลิปเลยนะพักนี้
ใช่แล้ว ของกินแบบนี้ ฟรีๆแบบนี้น่ะลุงชอบมากเลย <laughs> ลุงนี่ชอบของกินฟรีเหรอคะ เดี๋ยวก่อนพี่ฝนซื้อของก่อน
นี่โอ้ยวงใหญ่แล้วว่าเอ้ยคราวนี้เสร็จเรา
นี่ กำลังฟักไข่แป๊บนึงนะ
โอ้โหตอนนี้แบบน้องตายของพี่เอกกับน้องไข่อีกใบหนึ่งคืออะไรไม่รู้อะ
เอ้าทำไมเราใส่ไข่ได้แค่สองใบเองอะ
เราต้องแบบไอ้นี่ไงเราต้อง rebirth เพื่อที่จะเอาเขาเรียกอะไรนะเอาเพชรอะ
อ๋อเอาเพชรมาเพิ่มเหรอ
เออไปเพิ่มสล็อตของสัตว์เลี้ยงไง
อ๋อเราต้อง rebirth ยังไงอะเท่าไหร่อะ
เฮ้ยพี่เอกได้ตัวอะไรมานี่ เหมือนจะเป็น
rebirth เท่าไหร่
น้องวัว rebirth หรอ ห้าสิบ เค ห้าสิบ เค เงินเราต้องมีเงิน ห้าสิบ เค
ห้าสิบ เค โอเค
โอ้ยพี่เอกได้น้องวัวมาเออน้องเอา
มีเงินห้าสิบเค
เอาน้องไต่ออกไปก่อน
เลยเหรอโหมันจะพอไหมเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอกลองเอาอันนี้ก่อนพี่เอกอยากรู้ว่า
พี่ฝนไปซื้อวงเพิ่มดีกว่า
จะได้ตัวอะไรใช่เรามีวงเพิ่มเราจะแบบเงินเราไปเร็วมากตอนนี้ตอนนี้พี่เอกแบบ
ไปซื้อวงเพิ่มก่อน
พี่เอกมีอาหารต้องแบบหมื่นเก้าสองหมื่นแล้วนะพี่เอกน่าจะ rebirth ได้แล้วแหละ แต่ rebirth ครั้งหนึ่งได้เท่าไหร่อ่ะ
นี่ มาแล้วมาแล้วโหเก็บได้สี่ร้อยห้าสิบอ่ะต่อครั้งอ่ะ สุดยอดเลย
อืม
สี่ร้อยห้าสิบ
พี่เอกได้
น้องใหม่กำลังจะฟักแล้วด้วย
พี่เอกได้ห้าร้อยสองฟุตว่าพี่เอกได้น้องตายเหมือนเดิมเลย เอาไปขายดีกว่าคราวนี้พี่เอกต้องมีตังค์เยอะพอแล้วแหละ
โหเก็บได้เยอะอ่ะสุดยอด
วับ พี่เอกมีตังค์สามแสนหกแล้ว
สามแสนนะโหทำไมมันเยอะขนาดนั้น
พี่เอกก็ไม่รู้เหมือนกัน
อุ้ยพี่ฝนได้น้องไต่มาเหมือนกัน
สามแสนหกหรอ
ดูดิ
สามแสนหกก็ซื้อเลนส์เท่านี้ละกันนะเลนส์ยาวเลยนะ
เอาไปขายก่อน
แหลงใช้ร้อยห้าสิบเอ็ม
นี่โอ้โห มีเป็นแสน เป็นแสนแล้วไป rebirth ได้ใช่ไหม
นี่เป็นแสน เรา rebirth ได้เลยเนาะ
นี่ไงพี่ฝน rebirth ดีกว่า
rebirth ดีกว่าพี่เอกไป rebirth ดีกว่า
เออ นี่ rebirth ไปแล้วหนึ่งครั้ง
แล้วของก็ยังอยู่ใช่ปะ
ใช่ของยังอยู่
ถ้าเรา rebirth หนึ่งครั้ง ห้าสิบ เค แล้ว rebirth หนึ่งครั้งเราจะคูณสอง coin ด้วยอ่ะ rebirth
แต่ว่าเราไม่สามารถใส่น้องน้องได้เพิ่มแล้วอ่ะมันโอ้ ต้องเพิ่มมาเนี่ยเก้าสิบเก้า Robux พี่เอก
เป็นไงมั่ง สามแสนก็
โอ้ย
rebirth เลยสิจะเดินไปไหน
ก็นี่ไงแต่ว่ามันไม่ใช่แค่ห้าหมื่นต่อครั้งเนี่ยมันเพิ่มจำนวนมาเห็นไหม
เรื่องปกติอ่ะ
เฮ้ยได้สักทีจอร์จเราสามารถข้ามไปได้แล้วล่ะตอนเนี้ยฉันชักเริ่มโมโหพี่เอกแล้วล่ะตอนเนี้ยรู้ไหม
จริงๆพี่โห <laughs> พี่ฝนก็โมโหมาตั้งแต่ <laughs> บายเข้ามาแล้วเฮ้ย
โอ้ ย โอ้ย
เอ้ยเราอยู่เท็กซัสเหรอเนี่ย
ได้แล้วเข้ามาได้แล้วเย้
ทำอะไรได้มั่งเนี่ย
เอา ลุง เอาเด็กๆทำไมลุงเข้าไปไม่ได้ล่ะ
ลุงยังติดอยู่ที่เดิม
ลุงต้องไป rebirth มาเยอะๆก่อนนะต้องโดนพี่เอกหลอกหลายๆรอบก่อนถึงจะเข้ามาได้รู้เปล่า
มันเกี่ยวกันไหม
เย้โหเก็บได้ครั้งละสองพันแน่
อ๋อ stat ทุกอย่าง
สุดยอดเลยเรามีเพชรอ่ะตอนเนี้ยเราจะเอาน้องคนนี้มาใส่มั่งได้ไหมอ่ะไม่ได้อ่ะดูดิต้องเสียตังค์อ่ะเราเอาน้องน้องต่ายออกก่อนดีกว่าเราอยากรู้ว่า อยากรู้ว่าไข่อีกสองใบของเราอ่ะ เป็นอะไรเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเอาออกก่อนแล้วก็เอาน้องไข่เข้ามานี่อยากรู้ ว่าจะเป็นตัวอะไร มาเร็วไม่ต้องเดินไปไหนเลยอะดูดิ อยู่ตรงนี้สบายสบายเลยอะ
อะไรเนี่ย
สอง ร้อยห้าสิบกำลังขึ้น
You need rebirth
ว้าย เป็นน้องหมา อุ้ย แล้วก็น้องแมวนี่ พี่เอกพี่ฝนได้น้องแมวมา น้องแมวกับน้องหมาใช่
ได้แมวมาเหรอ
ดูดีน่ารักกุ๊บกิ๊บ
แล้วพี่เอกจะเอา super rebirth ได้ยังไง้
โอ
อ่ะ
น่ารักกุ๊บกิ๊บมาก
ขอ super rebirth กันยังไงอ่ะพี่ฝน
ถามพี่ฝนทำไมพี่ฝนไม่รู้ อุ้ย ฝั่งนู้น หนึ่งหมื่นห้าพันเจม โอ้โห
rebirth อีกทีกำลังตามไปนะ
อ่าได้แล้ว
หมื่นห้าเหรอ
จะไปแล้วนะ
แหมไม่มีรอ
อยู่ไหนแล้ววะ
อยู่ข้างหลังนี่ไง
ช้าจริงๆเลย
ดู
ช้าอีกแล้ว ดูสิ
เอาปลดไปเลยเนี่ย เดี๋ยวตามเข้าไป
ไปแล้ว เข้าไปแล้วนี่ โห
เย
ข้างในเป็นลาวา
้ นี่มันประเทศลาวา เฮ้ยพี่ฝนมีไข่ด้วย
นี่ ข้างในเป็นลาวาดูส
อ้าวแล้ว tier สองเราข้ามมาได้ไง
ิ
เราไม่เห็นเห็นน่ะ อ๋อมันแตกอะดิ ตอนเนี้ย
นี่ สามพันได้แล้ว พี่ฝนก็จะไปซื้อแล้ว พี่ฝนจะไปซื้อไข่ใบนั้น
โห สามสิบห้าเค
เราจะไปซื้อไข่ใบนั้นอยากได้ นี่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 จอร์จฉันวิ่งมาหาไข่ใบสีแดงแล้ว
ซื้อมาอีกใบ
นี่มาแล้ว เย้
นี่ป๊าบ
เอาน้องอะไรออกดีอ่ะ เอาน้อง น้องหมาออกดีกว่า นี่มาแล้วดูดิ
Sell
น้องไข่อยู่ไหน อ้าว อ้าว น้องไข่หาย อ๋อ อีควิปก่อน นี่มาแล้วจะได้ตัวอะไรอ่ะ จะได้ตัวอะไร โห หนึ่งพันฟุต โอ้ย หนึ่งพันฟุตกัน โอเค
แรงขนาดนั้นเลยเหรอ
อีกนิดเดียว
พี่เอกได้ตัวอะไรมาอีกตัวอ่ะ
เร็วเร็วเร็ว
เฮ้ยพี่เอกได้แรมาพี่ฝน
ได้แลอะไร
Galactic Queen
เอ้ย เดี๋ยวพี่ฝนได้ดีกว่านั้นอีก Super Galactic Queen
ไหนอะ
นี่ ตัวกลูโคสสีทอง
พี่เอกก็ตัวสีทองอะ
นี่
ทำไมของพี่ฝนมันเรืองแสงอะ มันชื่ออะไรอะ
Legendary
อะไรอะ ทำไมของพี่ฝนขี้โกงเนี่ย
เอาล่ะ ตอนนี้เราสามารถ rebirth กันได้แล้วถึง สิบเก้า ครั้งด้วยกัน แล้วก็ทำ super rebirth เรียบร้อยแล้วล่ะ ตอนนี้พี่เอก <laughs> แล้วก็พี่ฝนก็ไม่ค่อยเข้าใจตัวเกมสักเท่าไหร่อะนะ แต่ก็เอาเป็นว่าพี่ฝนสามารถข้ามด่านไปได้แล้วถึง สอง ด่านด้วยกันใช่ไหม
สองด่านครับ เราติดอยู่ด่านที่สามซึ่งน่าจะต้อ่งใช้อะไรเยอะมาก
ใช ใช้เพชรเยอะมาก เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้พี่ฝนขอตัวก่อนกันแล้วกัน เพราะว่าปวดสมองเหลือเกิน
แหม แล้วทีบาร์พี่เอกไปเล่นเกมแต่งตึงแต่งตัว เออ พี่ฝนก็ปิดสัตว์เลี้ยงมาก่อนมันบัง
ปิดสัตว์เลี้ยงเหรอ แล้วปิดยังไงอะ
ใช่ setting แล้วก็สัตว์เลี้ยง
Setting แล้วก็น้องสัตว์เลี้ยงเหรอ
อ่า ปิดเพจไป off ไปฟุ๊บมา
โอเคเรียบร้อยแล้ว ปิดเพจไปเรียบร้อยแล้ว เอาล่ะ โอเค เอาเป็นว่าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กด Share กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะ วันนี้พี่ฝนและ
แล้วก็พี่เอกกับน้องๆ ซึ่งตอนนี้พี่เอกอยู่ไหนเนี่ย อ๋อ อยู่นี่
คุณลุง
เอาคุณลุงก็มาด้วยคุณลุง
ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ รักทุกคนนะคะ บ๊ายบายจ้า
บายจ้า